วันนี้พร้อมยังครับน้องๆวันนี้เกมผมจะบอกเลยนะเกมวันนี้เราไม่ได้บีบน้องๆเลยเพราะฉะนั้นสดๆมากบนเวที
พร้อมครับ ได้เลยครับ
เกมแรกของเรานะครับ เนื่องจากครั้งนี้เรามี combo set ชุด SF Plus Collectible นะครับ ticket ภาพยนตร์ Avatar The Way of Water พร้อมกับลายเซ็นของ 2 คน เรามีมาให้ 2 รางวัลเนี่ย ก็วันนี้จะมีผู้โชคดีที่จะได้กันไป 2 คนนะครับ แต่ว่าการจะได้หรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ที่น้องๆ 2 คนของเราด้วย ถ้าเขาทำภารกิจที่เรามีอยู่ 2 ภารกิจวันนี้ได้สำเร็จ เราก็จะแจก combo set ชุดนี้ไป แต่ถ้าเกิดไม่สำเร็จก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะโอเคเอาให้ดูเอาให้ดูนี่ไงเอาให้ดู นี่นะฮะ
ทำไมเอาความโชคดีของแฟนคลับขึ้นมาอยู่ความแรงต่ำของผมล่ะครับ
ก็ เอามากดดันเล่นๆ ถือว่าเป็นภารกิจนี่ไงเขามาทำเพื่อคุณขนาดนี้600กว่าคน เพราะฉะนั้นวันนี้คุณก็ต้องทำเพื่อเขาด้วย
อืม
ใช่ไหมนี่นี่นี่
อย่าคาดหวังอะไรคนแล้วต่างเลยนะครับทุกคนครับ
ได้ อันนี้สวยงามมาก
ครับผม
อันนี้ใส่ ป๊อปคอร์นทานที่บ้านก็ได้นะครับ แก้ว avatar ด้วยนะครับอ่ะโอเค เกมแรกของเรานะครับ เกมนี้จะเป็นเกมเกี่ยวกับเรื่องของการใบ้คำโดยเฉพาะหนังที่เราจะต้องใบ้ออกมาให้ได้นะครับเดี๋ยวในเกมนี้ฮะต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ช่วยของผมหน่อยฮะ <laughs> เอาผู้บริหารเป็นผู้ช่วยพี่มิ้นฮะ
ไม่เคยถูกฝั่งเลย ไม่เคยถูกฝั่งเลย
พี่มินย้ายฝั่งแล้วย้ายไปฝั่งแล้ว
พี่มิ้นย้ายฝั่งเหรอ โอเค
อย่างเป็นทางการสวัสดีครับพี่มิ้นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเชิญเราจะเรียกบนเวทีเลยใช่ไหมครับ เนาะเอาพี่มิ้นรอเปิดมิ้นเปิดไมค์ก่อนนะฮะอ่ะเดี๋ยวพี่แขกอธิบายกติกาก่อน
ครับครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมีคนหนึ่งจะต้องเป็นคนที่คอยใบ้ให้ อีกคนหนึ่งต้องตอบให้ถูกนะครับ
ครับผม
เราจะมีอันเนี้ยตามป้ายเหล่านี้ครับด้านหลังจะเป็นชื่อหนังนะครับ ซึ่งคนที่เห็นชื่อหนังเนี่ยจะต้องใบ้ยังไงก็ได้ ยกเว้นห้ามพูดชื่อหนัง จะพูดยังไงก็ได้อีกฝ่ายต้องทายให้ถูก เรามีเวลา 3 นาที ต้องทายให้ได้ 10 เรื่อง
บอกเลยว่ามันเป็น mission ที่นอกจากโอมและนนท์จะต้องทำเพื่อแฟนๆแล้วอะ
ครับ
เป็น mission ที่ทำเพื่อพวกพี่ด้วย
โอเคใช่ใช่
<laughs> หนังปีหน้า
อ่ะเดี๋ยวต้องให้พี่มิ้นเป็นคนให้เลือกก่อนว่าใครจะเป็นคนทายใครจะเป็นคนใบ้
ใครจะเป็นคนทายใครเป็นคนใบ้คะ
เดี๋ยวผมเป็นคนใบ้ก็ได้
โอเคเป็นคนใบ้เพราะฉะนั้น
อ่า นนนท์ทาย
โอมจะเป็นคนที่เห็นชื่อหนังเอาไปให้พี่มิ้นฮะ
ใช่ค่ะ นั่นต้องเอาไปให้โอมใช่ไหมเพราะว่า
นี้ก็ได้
อ่ะโอมอยู่ฝั่งนี้อ่ะพี่อยู่กับ Nanon แล้วกัน
โอเคนึกว่าจะเหงาซะแล้ว
พี่ช่วยโอม
โอมครับพี่มินช่วยโอมครับ
อืม ช่วยได้
ปีหน้า
ช่วยถือ
มันมีอะไรบ้างวะ
ช่วยถือ
ปีหน้าเหรอโอ้โห
จำได้แต่ Ant-Man เลย
เอ้ยอุ้ยไม่ยาก
จริงเหรอ
Spider-Man Verse
มันมีอินเดียนาโจน
เขารู้เยอะอะแป๊บนึง
มีจอห์นวิกไมเพเชสเอาเหรอ
เดี๋ยวยังไม่ได้เล่นเลย
ไม่เราทวนก่อน
ทวนก่อน
ทวน
จอห์นวิก
Matrix
แต่ไม่ใช่พี่มี
Matrix มี
จริงเหรอ
นี่ Matrix 4ไง
มันฉายไปแล้วเว้ย
ฉายไปแล้วเหรอ
เออ
ฉายไปตอนไหน
ฉายปีนี้แหละปีนี้แหละ
มันไปตอนไหนอะ
ไปนานละ
โอเคงั้นจอห์นวิก 4ก็ได้
โอเคจอห์นวิก
โอเคมีอะไรอีกวะ
อ่ะ ดูท่าผมว่าผมต้องช่วยแน่นอนแล้วแหละ พี่มิ้นพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
อ่ะ3 นาทีต้องจับเวลาใช่ไหม
แห่งความมั่นใจ
ได้ครับ
ผมขอ5ได้ไหมฮะ เพราะว่าแรมประมวลต่ำมากเลย
เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เราเชื่อในโอมนนนท์นะคะอ่ะ
ได้เลย
กดดันหนักกว่าเดิมอีก
อ่ะ
<laughs> กดดันหนักกว่าเดิมอีก
ครับอะไรไหม
อะไรไหมพี่เรนจับเวลานะคะ
โอเคนะเดี๋ยวผมให้สัญญาณจับเวลานะครับ
พร้อมนะ
ครับ
หนึ่งสองสามเริ่มครับ
อ่ะโอเคเรื่องอะไร
พูดได้พูดได้
สไปเดอร์แมน
มันง่ายๆนะ
อ่า
สไปเดอร์แมนถูกต้องไป
โอเค
อ๋อ
เลย
เฮ้ยแค่นี้เองเหรออ๋อแล้วไปโหนึกว่าเอาละเอียด
ไม่ต้องพูดชื่อเต็มก็ได้
โอเค
แค่ถูกเรื่อง
มันเป็นเรื่องยังไงอ่ะ เออรวมจักรวาล ฮีโร่
กัปตันมาเวล
ไม่ ชื่อ
ฮะ
ชื่อ
Guardian
มีคำข้างหน้า
Miss Marvel กัปตันมาเวล
ไม่ไม่
Guardian of the Galaxy
ง่ายกว่านั้นง่ายกว่านั้น ง่ายกว่ามิสซิสมาเวล
ลงชื่ออะไรเบสนะลงชื่ออะไรเบสโรงของเราชื่ออะไรเบส
ฮะ ข้ามก่อนได้ไหม
ข้าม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 
ข้ามก่อนได้ไหม
อันนี้รถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์
Transformer
โอเค
ถูกต้องครับผม
อ่า ตัวใหญ่ๆแล้วก็มาเป็นมด
เฮ้ย
แล้วก็
Ant-Man and the Wasp
โอเคครับ
แอนแมนครับถูกครับ3 ข้อแล้วครับ
คู่ต่อสู้แบล็กอดัม
Shazam
ถูกต้อง
yeah
เอ้ย
เฮ้ยเรื่องนี้อยากดูมากเลยใครฆ่าหมากู
John Wick 4
เฮ้ยกี่คะแนนแล้วอ่ะ
เมื่อกี้ตอบไปแล้วเป็นต่างดาวเหมือนกันจักรวาล ฮีโร่ที่คุณชื่นชอบ
The Guardian of the Galaxy เหรอ
โอ้โหถูกต้องครับ ผม
Volume 3
โอเค
อ่า
อันนี้ยากหน่อยอ่ะ <laughs> เงือกหนังดิสนีย์กัน
Mermaid เหรอ Mermaid
ใช่ แต่เป็น
Little Mermaid
mermaid ตัวเล็กใช่
อ๋อ
ถูกต้องครับผม
อันนี้ เป็นฝั่ง DC แล้ววิ่งเร็วมากเป็น ไฟฟ้า
The Flash
โอเค
ถูกต้องครับ
โอ้
โอ้
อันนี้จริงเหรอ
Titanic
ถูกต้องผมเป็นการใบ้แบบ
อันนี้
ยอดมาก
ของ DC เหมือนกันใต้น้ำเป็นฮีโร่
ควาแมน
yes
ถูกต้องครับเท่าไหร่แล้วเนี่ย
แข่งรถ
ฟ้า Fast and Furious มีเหรอมีนะ
มี
Fast and Furious
ภาคอะไร
ภาค 10เหรอ
อ่า
ถูกต้องครับ
มีแล้วเหรอ บ้าบอจริงเชียว
หนังที่ Nanon กรภัทรเป็นพระเอก
My Precious ครับ
นี่
ฮะ ขออีกที
ท่อสีเขียว
อ๋อมาริโอเหรอซูเปอร์มาริโอ
ซูเปอร์มาริโอ
Brother
โอเค
ถูกต้องครับ อันสุดท้ายครับ
ทอมครูซครับ
ฮะ
ทอมครูซ
Mission Impossible
yes
เฮ้ยมันข้ามไปอันนึงอะมันข้ามไปอันนึงอะ
ถูกต้องครับผม
อันนั้นตอบถูกแล้วแต่ว่า
กัปตันมาเวล
มีสิไม่คำหน้าสุดอะง่ายมากก่อนมาเวลอะ มาเวลมีคำว่ามาเวลแต่ก่อนคำว่ามาเวล
อ๋อ The Marvel เหรอ
โอเค
อ่ะถูกต้องปรบมือฮะ
อุ้ย
ให้ขอดู
2.57 แต่ว่าทำไม่ได้ 15 ชื่อค่ะ
นะครับโอ้
คือทำได้ทุกข้อเลย
นี่ผมให้ดูจริงๆนะไม่
ได้
ได้โม้นะ
มา
นี่ 2.57.84 อ่ะคือนะฮะได้ไปกี่อันนะเมื่อกี้15เลยใช่ไหม
15 ชื่อ เดิมภารกิจคือแค่ 10 ชื่อ
แค่10 ชื่อ
โอ้
เฮ้ยเก่งอ่ะ ปรบมือ เหมือนแบบว่าไม่ได้ใบ้กันสองคนนะเหมือนใบ้กันทั้งหอพี่มิน
ได้ยินคำตอบ
เอาเราเป็นทีมเดียวกันไงทุกคนเป็น
ไม่
Friend of SF เหมือนกัน
คือปกติอะก่อนหน้าเนี้ยมันก็แบบว่าอะไรอะมันฟังข่าวเกี่ยวกับหนังเยอะไงแต่ช่วงเนี้ย ไม่ค่อย
อ๋อ
เรียกว่าไม่ค่อยมีซ้อนในหัวอะไร
ครับผมอ่ะผมก็ถือว่าภารกิจนี้สำเร็จนะครับปรบมือ
ครับ
เพราะฉะนั้น1ชุดได้แน่นอนแล้วแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเกมต่อไปนะฮะเพื่อให้ชัดเจนว่าปีหน้ามีอะไรน่าดูที่ต้องมาดูที่ SF กันบ้างวันนี้เรามี Movie Highlight 2023 ให้ได้ดูกันไปดูเลย
Lives flashing before your eyes. Pray for mercy from Puss in Boots.
We are the spear of victory! We are the blade of freedom!
If you could go anywhere in the whole world, where would you go?
I always wanted to be part of something bigger.
Yes.
Let's go! Something that lasts, that means something.
I can get you home.
Fight for the world.
I just threw a truck at a dragon.
I want you to find your peace. But a good death only comes after a good life. This one's dangerous. But whatever happens,
In all the galaxies. They're all counting on us.
A beautiful sky.
Out of the sea, wish I could be part of that world.
Miles! Miles! You got a minute?
Oh, what? Whoa. When? How did she?
You've never faced anything like this. Let them come.
Can you change the past?
What could be greater than a king?
เอาปรบมือครับผม มาแต่ละเรื่องไม่ธรรมดานะครับอ้าวนนนท์หายอ๋ออยู่ตรงนั้นนั่นเอง คือต้องบอกว่าแต่เรื่องคือสุดยอดมานี้นี่ดูแค่แบบน้ำจิ้มนิดเดียวนะ
ตั้งใจดู ส่วนหนึ่งเพราะว่าจริงปีหน้าหนังเยอะนะคะ
ใช่ไหมครับ ใช่อย่าง
รวมถึง My Precious ซึ่งเราจะได้ดูใช่ไหม
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
เอาไม่มีตัวอย่างเหรอฮะ
เอ้ย อย่างไอ้ Mission Impossible นี่เก๋มากนะตอนที่กระโดดลงไปเนี่ยบอกว่าซ้อมกระโดดแบบนั้นอะเป็น10 รอบใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวน่าจะได้ดูคลิปเบื้องหลังของทอมครูซตอนแบบที่แสดง
ทอมครูซ เออ ใช่ไหม
แล้วมันเป็นแบบ The Must ที่แบบทุกคนต้องดูเลยอะ
พี่ทอมครูซนี่เขารับเด็กฝึกงานไหมครับผม อยากไป sky
เราอยากจะไปกระโดดด้วย
อยากไป sky jump อยากไปอะไรกระโดดข้ามตึกกับเขาบ้าง
เพราะว่าซีนเนี้ยมันมีเบื้องหลังออกมาแล้วมันคือแบบ ramp ลงมา
เออ ใช่
ใช่กระโดดจริงๆเลยอ่ะ
มี ramp ลงมาแล้วก็กระโดด
ครับผมครับ
ต้องดูต้องดู